สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง เช้านี้จะพาพี่น้องมาดูนี่นะคะ ผักสลัด รุ่นใหม่ของเราที่ใส่ปุ๋ยไปวันนั้นนะคะ ที่มาถอนหญ้าใส่ปุ๋ยไปวันนั้นนะคะ มันโตไวจังเลยค่ะ ดูสิคะจะจะเต็มแปลงอยู่แล้วเนาะ อืมวันนั้นเรามาถอนหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยเนาะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูว่ามันเป็นยังไงแล้ว มันโตแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า มันจะได้ขายแล้วนะคะ บางต้นก็ขายได้เลยล่ะค่ะ นี่สวยๆนะคะ พี่น้องจ๋า มันโตแล้ว เราจะได้เงินกับมันอีกแล้ว <laughs> นี่ค่ะ พี่น้องจ๋า สวยมากเลย แปลงใหม่ของเรานะเนี่ย แปลงนี้นะคะ ครึ่งหนึ่งเป็นสีแดง อีกครึ่งหนึ่งมันก็จะเป็นสีเขียวนะคะ บางต้นมันก็ตัดได้แล้ว มันโตไวมากเลย เพิ่งใส่ปุ๋ยไปไม่กี่วันนี้เนาะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ ถอนหญ้าไปไม่กี่วันวันนี้เต็มแปลงหมดเลยพี่น้องจ้า สวยไหมคะ ผักของกูรู นี่ค่ะ สวยๆนะคะ กรอบด้วย ไม่ขมด้วย ไม่มีขมเลยนะคะ พี่น้องจ๋า อร่อยมากๆเลย ใครจะมาเอาไปกินกับส้มตำ กินกับยำ กินกับลาบ กินกับอะไร มาเอาได้นะคะ บ้านกูรูนะคะ ในสวนกูรูนะคะ สวยมากเลย ใครจะทำเมี่ยงปลาเผา ก็ได้นะคะ มาเอาได้นะคะ สวยมากๆ อันนี้เรายังไม่ได้ตัดมันนะคะ เราตัดสองแปลงทางนู้นก่อนค่ะ เกือบหมดแล้ว สองแปลงนั้นก็เกือบหมดแล้ว คิดว่า อีกสองสามวันก็ต้องหมดแปลงแน่ๆเลยค่ะ พี่น้องจ๋า สวยๆนะคะ วันนี้ครูก็จะมา ตัดผักบุ้งแก้วที่เราปลูกตอนนั้นเนาะเราตัดไปขาย สองสามสามครั้งแล้วล่ะค่ะที่เราตัดไปขายนะคะ ถึงมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะดินแถวนี้เราไม่ได้เอาแร่เหล็กออกเนาะ มันเป็นหินอย่างนี้นะคะ แต่ยอดผักบุ้งก็สวยสวยนะคะผักบุ้งแก้วของเรา ที่ปลูกตอนนั้นนะคะ มันสวยแล้วเราเก็บไปขาย สามครั้งแล้วนะคะ สามรอบแล้ว อันนี้วันนี้เราก็จะตัดไปขายอีกนะคะ ใครจะเอากินกับส้มตำ หรือเอาไปผัดจิ้มน้ำพริก หรือเอาไปแกง เอาไปทำอะไรก็อร่อยเนาะ ปลูกไม่นานก็ขายได้แล้ว ก็ได้เงินกับมันแล้วนะคะเนี่ยผักบุ้งแก้วของเราเนี่ย เห็นไหมคะพี่น้องจ๋า แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง กูรูจะตัดผักบุ้งก่อนนะคะผักบุ้งแก้วค่ะ กำลังจะยอดสวยๆเลย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะ ทั่วทุกสารทิศที่เข้ามาดูให้กำลังใจกูรูนะคะ ขอให้บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ